สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ โอ้ยลุยตัดต้นปอเทืองนะฮะ ใบ Aranic นะฮะ เครื่อง GX สามสิบห้า นะฮะไอ้ GX ห้าสิบ วันนี้จะรอดไหมนะฮะเข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ นี่นะฮะใบ Aranic นะฮะ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ได้ข่าวว่าเหนียวมากนะฮะ <laughs> เหนียวสุดๆ ไม่รู้ว่าเหนียวขนาดไหนนะเหนียวสุดๆกันไปเลย เดี๋ยว ต้องดูนะฮะว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะ ป่าหิมพานต์หรือเปล่า <laughs> มีพันนะมีพัน โอ้ใครว่าไม่พันอ่ะ Aranic ก็ Aranic เหอะ มีพันนะ โอ้แต่คมจริงอ่ะ คมสุดๆกันไปเลยอ่ะ อือหือของก็ดีจริง ไม่พันได้ไง มีพัน นี่นะฮะเทคนิค เดี๋ยวจะไม่ว่าไม่บอกนะ คือใบมะละกอเนี่ยเวลาสางเนี่ยมันสางง่ายนะฮะ เห็นไหมฮะ เรียบร้อย <laughs> วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็ไลค์ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะอย่าลืมกดกระดิ่ง <laughs> อธิบายปฏิบัติกันให้เห็นเห็นกันไปเลย แหม ผลงานเป็นไงเล่า ใครว่า Aranic เราทำงานไม่คล่อง แหมทำไมไม่เอา Aranic ลุยสักทีท่านอธิบาย โอ้โห เจอ Aranic ลุยเข้าไป หงอยเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> วันนี้อธิบายเอกวาลสวัสดีครับ